หลวงพี่ครับ หลวงพี่ครับ โอ้ย ง่วงก็ไม่ไปหาหลับหานอนมานั่งทรมานร่างกายนั่งหลับอย่างนี้มันเมื่อยครับหลวงพี่ หลวงพี่ครับ หลวงพี่ครับ ผมมีเรื่องมารบกวน หลวงพี่สึกเถอะนะครับ
มันเรื่องอะไรกันโยม อยู่ๆจะมาให้อาตมาสึก มันบาปรู้ไหม
โอ้ย ผมเข้าใจครับว่ามันบาปแต่ถ้าเกิดหลวงพี่ไม่สึกพวกผมแย่แน่ครับ มาเติมฝันให้พวกผมเถอะครับหลวงพี่ นะครับ
อาตมาก็เคยมีฝัน แต่มันไม่มีประโยชน์แล้วล่ะโยม ณ ตอนนี้ อาตมาตัดแล้วซึ่งทางโลก อาตมาขอยึดทางธรรม และที่สำคัญเดือนหน้าเนี่ย อาตมาก็จะได้เป็นเจ้าอาวาสแล้ว
หลวงพี่ยึดติดกับตำแหน่งเจ้าอาวาสผมพูดตรงๆเลยนะครับ ตำแหน่งเจ้าอาวาสไม่มีเงินเดือนกินหรอกครับ มาช่วยสานฝันให้พวกผมดีกว่าครับ แล้วที่หลวงพี่บอกว่า ผมมาให้หลวงพี่สึกเนี่ย หลวงพี่บอกมันเป็นบาป แต่ถ้าหลวงพี่ทำลายฝันของพวกผมเนี่ยอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าบาปหรอครับ
ไปเถอะโยม ไปเถอะ อาตมาช่วยโยมไม่ได้จริงๆที่นี่ไม่มีนักร้อง ที่นี่มีแต่พระ ไปหาที่อื่นเถอะ
แต่อยากเป็นเจ้าวาด ครับ
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีสายผูกด้วยเชือกจุงควาย เอ็นกายแล้วสิ้นรำเพ็ญ ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าหรอกบานเย็นถ้ามันลูกทุ่งเองก็คงเห็น ถ้าเป็นแค่คนชาวนา
คงไม่มีหวังนะ ไอ้พวกนี้กินกับนอนสองอย่างไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนอะไรเลย นี่ก็ละเมอขำทั้งคืน โอ้ย
ตื่นตื่น ตื่น
เฮ้ยใครอะ
ดูดีๆสิ
หลวงพี่
ใช่
เฮ้ยตื่นตื่นเฮ้ยเฮ้ย นี่มาดูไอ้นี่เร็วเฮ้ย
จน
ไม่เห็นมีใครเลย
เฮ้ยเอาแล้วทำไมหลวงพี่แต่งตัวแบบนี้อ่ะ
อ้าว แล้วโยมจะให้อาตมาห่มจีวรไปร้องเพลงหรือไง
งั้นก็แสดงว่า ฝันของพวกผมก็เป็นจริงแล้วสิ
ใช่ใช่ใช่ทุกคนมีฝันอาตมาพร้อมแล้วที่จะออกไปล่าฝันกับพวกโยม
ฮะ
อาตมานอนทบทวนดูแล้วว่าอาตมาเนี่ยอยากเป็นนักร้องมากกว่าเป็นพระ
เสร็จแล้วเว้ยพวกเรา เฮ้ย หลังหน้าตาไป
เอ้ย
เฮ้ยจะพาไปไหนเนี่ยหลวงพี่
บอกมันที่ว่าอย่าเรียกหลวงพี่เลิกเรียกได้แล้ว
เอาอู้ไปเลยอะไรบ้างอะไรพี่ว่าไงวะ
บอกว่าอย่าไปเรียกเขาหลวงพี่เขาสึกมานานแล้ว
อ๋อ
บอกเรียกออดที่ออดเนี่ยออด
เอาอู้เลยไปเรียกเนี่ยอาร์ตอาร์ตว่าไงอ่ะ
บอกให้เรียกเขาออด
อ๋อ เอาอู้เลยไปนะฮะ มันว่าไงวะ
เดี๋ยวจะพาพวกเองไปค่ายเพลง
เอาอู้เลยไปเลย
กูฟังเข้าใจแล้วนะไม่ต้องอธิบายหรอก
ไปค่ายเพลงที่พวกเราก็จะต้องเป็นศิลปินพวกเราก็จะดังแล้วดิ
โอ้โหนี่ขนาดมึงยังไม่ดังมึงยังออกรถมาแล้วเนี่ย
อ้าวออกแล้วเวลาไปงาน
ถ้าดังแล้วนะโอ้เราก็ไปเอาน้ำแร่
นี่ฉันเป็นคนถูกกระชากกระเป๋าไม่ใช่จอน
อ้าว
โอ้โห ดูดิกระทืบจะเสียทรงไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ยพวกบ้า
เอาเลยพี่เอาพี่
โอ้ยพูดไม่รู้เรื่อง
เลยมึงตัวเปิดเลย
เอาเลยไปแล้ว
เป็นไรไหมน้อง
เจ็บไปหมดเลยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไร ใจเย็น
เอาเลยไปแล้ว
โอ้ โหอย่างกระซิบอีเวนเอ้ย
นี่เอางี้เอาเป็นว่าพวกพี่ขอโทษแล้วกันที่ตีนพวกพี่ไปเกือกกลัวกับร่างกายของน้อง
โอ้ยแต่ว่าหนูก็ต้องขอบคุณพวกพี่ๆมากเลยนะ
มึงอะไรมึงอะไร
เอา
มึงไม่เลือกเลยนะไม่เลือกเลยนะมึงอะ ไม่เคยเลือกไปเดี๋ยวไปหาเฮียงูเห่า
ขอบคุณนะคะถ้าไม่ได้พวกพี่เนี่ยหนูคงไม่ได้กระเป๋าคืนหรอกค่ะ
ไม่จำเป็นนะไป
ดำจังเลย
ดำพ่อมึง
ไม่เหมือนในหนังเลยนะต้องช่วยผู้หญิงที่สวยดิ หญิงรูปร่างอย่างกับควาย
เอ้ย
แต่เขาก็น่ารักนะ
ดีจังเลยอ่ะ ถึงหน้าตาจะกันดารแต่ก็ใจดีนะเนี่ย ไปดิ